สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Code หมอแมนพลังเลข อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลข หรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ ในวันนี้กับคลิปเปิดดวง 12 ราศีปี 2565 นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามกันหมอแมนก็ขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามกันเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ ฝากเข้าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook ชื่อ The Magic Code หมอแมนพลังเลขนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นดวงชะตาของราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่าง 14 พฤษภาคมไปจนถึง 13 มิถุนายน หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาได้ลัคนากำเนิดพฤษภนะครับ ราศีวัวกระทิงนะราศีวัวกระทิง ราศีพฤษภในปี 65 ครับนะต้องบอกว่า เป็นราศีที่น่าสนใจนะ น่าสนใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการงาน แล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดวงชะตาภาพรวมที่จะมีผล นะครับไปถึง 7 ปีด้วยกันนะครับ นะหมอแมนพูดอย่างนี้นะครับนะบางคนบางท่านอาจจะเดาออกว่าเกี่ยวข้องกับดาวดวงหนึ่งซึ่งนะครับอยู่ในราศีใดราศีหนึ่งยาวนาน 7 ปีนั่นก็คือดาวมฤตยูนั่นเองนะครับ ราศีพฤษภนะเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันตั้งแต่ต้นปีก่อนนะครับในช่วงต้นปีนะราศีพฤษภเนี่ย อิทธิพลที่ดีนะครับอิทธิพลที่ดีอิทธิพลที่ได้เนี่ยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนการงานนะครับ มันส่งผล ให้งานของราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นคง มีคนที่อยากจะเข้ามาให้โอกาสมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดีนะครับแล้วงานของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเดินไปทางทิศทางไหนเนี่ย นะครับคุณอาจจะรู้สึกพอใจในบางจุดหรือไม่พอใจในบางจุดแต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าในเรื่องของงานนะครับหน้าที่การงานอาชีพธุรกิจเนี่ย มันอยู่ในพื้นฐานของความมั่นคงนะครับ คือมันไปได้นะมันไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงต้นปีนะในช่วงสัก 2-3 เดือนแรกอาจจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับคราวนี้เนี่ย การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงวันที่ 30 มีนาคมก่อนเพราะ 30 มีนาคมนะ3เดือนของต้นปีนะเปิดปี 65 มาได้ 3 เดือน วันที่ 30 มีนาคมครับเวลาประมาณ 02:24 ดาวพระราหูยกย้ายราศีนะครับ ดาวพระราหูยกย้ายราศี พระราหูเนี่ยเราถือว่าไม่ใช่ดาวนะถือว่าเป็นเงานะครับ แต่ว่าในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นดาวเป็นเทพนะครับ ในปัจจุบันนี้ดาวพระราหูทับลัคนาราศีพฤษภซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมีความหวาดกลัวในช่วงปีที่แล้วนะครับช่วง10 กันยาเมื่อปี63เนี่ยนะครับพอดาวพระราหูเข้ามาปุ๊บโอ้โหชาวพฤษภตื่นเต้นเลยฮะ หวาดกลัวเลยว่าทำยังไงดีจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นนะครับเพราะพระราหูเนี่ยเวลาเขาทับเรือนชะตาก็ถือว่าเกณฑ์พินทุบาทดวงแตกดวงร้าวนะครับดวงแตกดวงร้าว นะแต่ว่าตอนที่มาทับราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกว่า มันก็มี เกณฑ์บางอย่างนะครับที่ทำให้ราศีพฤษภร่ำรวยขึ้นมาได้นะครับหากว่าชาวราศีพฤษภทำงานด้านออนไลน์นะครับ หรือทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือแม้กระทั่งนะครับทำงานที่เกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นสีเทาๆนะครับงานที่เกี่ยวกับสีเทาๆนะครับ เข้าใจง่ายๆเลยว่าครึ่งหนึ่งถูกกฎหมายครึ่งหนึ่งผิดกฎหมายนะครับหรือเป็นงานที่เกี่ยวกับการประมูลนะครับงานประมูลใหญ่ๆนะฮะหรือว่าธุรกิจที่มีการลงทุนวอลุ่มใหญ่ๆแล้วก็ต้องมีการมีนอกมีในมีการซิกแซกพลิกแพลงนะครับมีการมีใช้ลูกล่อลูกชนนะอะไรที่มันใช้เล่ห์เหลี่ยมเนี่ยคือพระราหูนะต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาราศีพฤษภก็งานเยอะนะครับงานเยอะบางคนทำงานจนป่วยนะครับเสียสุขภาพไปก็มีนะบางคนเนี่ยงานจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นงานที่แปลกๆแหวกแนวกว่าชาวบ้านเขาเป็นงานที่ไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> นะครับอาจจะเป็นงานด้านออนไลน์มีสินค้าอะไรที่แปลกๆใหม่ๆอะไรแบบนี้หลากหลายนะครับความหมายของราศีพฤษภนะฮะ ของพระราหูเนี่ยนะครับคราวนี้เนี่ย30 มีนาคมครับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานย้ายออกเป็นวินาศนะครับ ดาวการงานเป็นวินาศ สิ่งที่บอกคือว่า ชาวราศีพฤษภ มีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยน ในเรื่องของการงานนะครับในปี 65นะ งานอะไรที่คุณรู้สึกว่าอยากจะปรับรูปแบบปรับเปลี่ยนนะครับจากอีกอย่างหนึ่งไปเป็นอีกอย่างหนึ่งสามารถทำได้สำเร็จนะครับ หรือมันจะมีงานบางอย่างที่ทำโดยไม่เปิดเผยนะทำโดยไม่เปิดเผยทำโดยต้องปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้นะครับนั่นคือเรื่องของงานหรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือว่า นะครับ งานที่คุณจะต้องเข้าไปศึกษานะครับเข้าไปศึกษาเข้าไปดูเข้าไปย้อนกลับมาดูที่ว่าที่ผ่านมามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วช่วงตั้งแต่30 มีนา 65เนี่ยเป็นช่วงที่เราเอาปัญหานั้นมาแก้นะครับลองมาศึกษาดูลองมาปรับมาเปลี่ยนวิธีการดูนะครับคือมันเป็นช่วงที่ งานเนี่ยอาจจะไม่ได้ ออกมาสู่สาธารณชนออกมาสู่สายตาของคนอื่นมากนักแต่อาจจะเป็นงานที่เราต้องทำของเราคนเดียวนะครับทำแล้วก็จดจ่อนะครับในการแก้ปัญหา นะครับของเราคนเดียวมันเป็นลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่ดีก็มีถ้าเรามองในเรื่องของสิ่งที่ดีนะครับว่าเราได้ วิเคราะห์พิจารณานะได้พิจารณาถึงข้อที่มันติดขัดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือถ้าเกิดคุณอยากจะให้การงานที่คุณทำอยู่นั้น มันเจริญรุดหน้ามันก้าวหน้าอย่างรวดเร็วหมอแม่ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ในปี 65 เรื่องงานของราศีพฤษภเนี่ยมันไม่ได้ก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็วนะครับมันเป็นลักษณะของการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะฮะไม่ได้ก้าวกระโดดนะฮะต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ข้อดีของชาวราศีพฤษภก็คือว่านะครับ ดาวพฤหัสบดีตอนนี้นะครับในตั้งแต่ในต้นปีเนี่ย เป็นตำแหน่งที่10แก่ลัคนาได้ตำแหน่งเป็นปัสสาวะเกณฑ์ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นช่วงทิ้ง เขาเกือบจะทิ้งทวนเลยว่าเป็นช่วงที่กอบโกยมากๆ 3-4 เดือนแรกเป็นช่วงกอบโกยมากๆ 3-4 เดือนแรกของปี 65 กอบโกยสุดๆเลยนะของราศีพฤษภนะครับเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้โอกาสตรงนี้มันหลุดลอยไปง่ายๆนะครับช่วงที่ดาวพระราหูเนี่ยกำลังทับเรือนชะตาอยู่และดาวพฤหัสบดีเป็น10แก่ลัคนาราศีอยู่เนี่ยนะครับดาว2ดวงนี้มีผลมากนะช่วยให้การงานของราศีพฤษภเนี่ยโอ้โหมีความก้าวหน้านะครับนะ make money หาเงินได้นะครับ คราวนี้ จังหวะที่2เนี่ยก็คือ8เมษายน65ครับดาวพฤหัสบดียกย้ายจากราศีกุมเข้าไปสู่ราศีมีนเป็นเกษตราธิบดีตรงนี้แหละครับที่หมอแมนถือว่าราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่น่าสนใจจริงเพราะเปรียบเสมือนการตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะต้องบอกงี้เลยนะครับคือพอดาวการงานดาวพระราหูเนี่ยยกย้ายออกไปแล้วมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ข้อดีข้อเสียก็อาจจะหมายถึงว่าการงานเนี่ยอาจจะต้อง เหมือนกับแบบ ต้องปกปิดนิดนึงหรือว่าดำเนินการไปอย่างช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแต่ข้อเสียก็คือว่า คุณน่าจะปลดเปลื้องพันธนาการหรือความเครียดความทุกข์ใจบางอย่างออกไปได้ด้วยนะครับเพราะราหูมันเหมือนเงาอะเหมือนเงานะครับเงาที่มาปกปิดมาปิดบังไม่ให้คุณนั้นมองเห็นอะไรได้ชัดเจนพอพระราหูย้ายออกแล้วคุณก็มองเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้นและเหมือนเดชะบุญจริงๆอะดาวพฤหัสบดีซึ่งยกย้ายจากตำแหน่งปัสสาวะเกณฑ์เนี่ยยกย้ายไม่ได้ไปไหนไกลยกย้ายเข้าตำแหน่งที่11แก่ลัคนาแล้วเป็นตำแหน่งโชคลาภของชาวราศีพฤษภนะครับยกย้ายเป็นเกษตราธิบดี ดาวพฤหัสเป็นเกษตรนี่คือโอ้โหถือว่า ดีสุดๆเลยนะครับนะดาวพฤหัสบดีแปลว่าผู้ใหญ่เพราะนั้นผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนครับเหมือนเดิมครับ มีโชคมีลาภทั้งลาภลอยนะครับแล้วก็ลาภผลในชีวิตถ้าคุณยิ่งแสวงหาความรู้แสวงหาในเรื่องของการศึกษานะหาความรู้การพัฒนาตัวเองคุณจะยิ่งดวงดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพอดาวการงานเนี่ยมันเป็นวินาศอย่างที่หมอแมนบอกเป็นช่วงที่คุณอาจจะกลับมาศึกษานะครับแล้วก็มาดูว่ามันมีอะไรที่ติดขัดหรือเป็นปัญหาหรือไม่ในการงานของคุณนะ แล้วพอดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยโอ้โหลาภะเป็นเกษตรเนี่ยแสดงว่ายิ่งศึกษายิ่งเรียนรู้ก็จะยิ่งดีขึ้น ยิ่งพัฒนามากขึ้นเห็นไหมครับ เพียงแค่ว่ามันอาจจะอยู่ในขั้นที่ศึกษาพัฒนาอาจจะไม่ได้อยู่ในขั้นที่นำมาใช้แล้วแบบบังเกิดผลแบบได้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าดาวการงานมันยังเป็นวินาศอยู่นั่นเองนะครับแต่มันจะเป็นข้อดีมากสำหรับใครที่แบบมีงานที่ เหมาะกับการปิดบังซ่อนเร้นหรืองานสีเทาหรือว่าธุรกิจใหญ่ธุรกิจที่ต้องประมูลนะธุรกิจที่ดินหรืองานที่เกี่ยวต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะได้ผลดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทั้งดีทั้งเสียต้องปฏิบัติตนให้ถูกนะครับ8 เมษายนดาวพฤหัสเนี่ยย้ายจากราศีกุมไปราศีมีนเป็น เกษตราธิบดี ราศีพฤษภมีโชคลาภเข้ามาด้วย มีโชคลาภเข้ามาด้วยเป็นลาภลอยเข้ามาด้วยเป็นลาภด้านการงานเข้ามาด้วยนะครับเป็นลาภลอยเข้ามาด้วยและยังเป็นลาภเกี่ยวกับทางไกลนะครับ มีโอกาสเดินทางต่างประเทศด้วยนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากตำแหน่งเรือนมรณะนะครับมรณะนี่แปลว่าต่างประเทศแล้วก็ยังมีโอกาสได้โชคจากความเป็นความตายได้โชคจากการเจ็บป่วยเห็นไหมคือทุกอย่างเนี่ยที่คุณมองว่าเหมือนเป็นเรื่องร้ายเนี่ย มันกลับกลายเป็นดีได้หมดเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ นี่คือเรื่องงานนะเน้นเจาะกันสักนิดนึงนะครับเจาะกันให้สักนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดความ สับสนกันนะว่าเอ๊ะราหูเป็นวินาศนะครับบางคนก็ว่าต้องดีมากใช่ไหมครับย้ายออกราหูย้ายออกนะมีส่วนดีนะครับแต่อย่าลืมว่าราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเพราะนั้นไอในดีเนี่ยมันก็ต้องมีข้อปฏิบัตินะครับ การงานอาจจะไม่ต้องออกหน้าอะไรมากนะทำอะไรก็ตามให้ทำอยู่ในขอบเขตที่มันไม่ต้องไปโดดเด่น เหนือกว่าใครนะครับนะไม่ต้องโดดเด่นมากนะอาจจะทำงานบางอย่างที่มันอยู่เงียบๆแล้วจะดีนะครับ หลังจากนั้นครับสิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในดวงชะตาของราศีพฤษภจริงๆนะครับสิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆอยู่ที่ในช่วง กลางปี นั่นคือการยกย้ายของดาวมฤตยูนะครับ ดาวมฤตยูครับจะยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยในวันที่ 7 กรกฎาคมปี 65 นะครับเวลาประมาณ 14:26 น.ตามปฏิทินนะครับแต่เวลาที่ดาวย้ายจริงเนี่ยก็จะเป็น อีกเวลาหนึ่งนะครับก็จะมีการผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยประมาณนี้นะครับ7 กรกฎาคม ย้ายจากราศีเมษเข้าทับลัคนาราศีพฤษภนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงครึ่งปีหลังของพฤษภเนี่ย มีเรื่องการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะบางอย่างอาจจะขึ้นชื่อว่างานเข้า <laughs> อาจจะขึ้นชื่อว่างานเข้าเพราะมฤตยูเนี่ย เขาไม่มีความแน่นอน เวลาที่เข้าทับลัคนาราศีใดเนี่ยจะบังเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เปลี่ยนแบบก้าวกระโดดหรือเปลี่ยนแบบที่เราไม่ทันคาดคิดนะครับ มฤตยูเป็นดาวแห่ง ความตายเป็นดาวแห่ง นวัตกรรม เป็นดาวแห่งความพลิกผันภัยอาเพศ อะไรที่มันคาดเดาไม่ได้นี่คือดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มาดูสิว่า ไอ้สิ่งร้ายๆมันจะเกิดขึ้นไหมหรือมันจะพลิกผันไปในสิ่งที่ดีๆหมอแมนยืนยันอย่างนี้ครับว่า ด้วยมฤตยูเข้าทับลัคนาราศีเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในชีวิตนะครับอาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะบางคนเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงการงานนะเปลี่ยนรถย้ายบ้านบางคนเปลี่ยนคู่นะครับบางคนมีเรื่องของ ญาติผู้ใหญ่นะครับมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคราวนี้เนี่ยให้ดูนะดาวพฤหัสบดีเป็น11แก่ลัคนาพอมฤตยูเข้าทับปุ๊บเนี่ยทำมุมโยกสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีนี่คือคู่ดาวของเรื่องต่างประเทศนะครับ นี่คือคู่ดาวของเรื่องต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ7กรกฎาคมปุ๊บเนี่ยดาวมฤตยูเข้าทับปุ๊บคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศธุรกิจนำเข้าส่งออกนะครับเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาได้ผลดีครับ ใครที่กำลัง จะเดินทางต่างประเทศกำลังมีแพลนกำลังวางแผนไว้จะเดินทางต่างประเทศ หลัง7กรกฎาคมมีโอกาสเดินทางสำเร็จ นี่คือราศีพฤษภนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ภายในบ้าน เพราะดาวพฤหัสแปลว่าผู้ใหญ่นะครับพอมาสัมพันธ์กับดาวมฤตยูแล้วมฤตยูเนี่ยมันแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บมันแปลว่าความตายจากเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังดูแลผู้ใหญ่ในบ้านให้มากเป็นพิเศษหน่อย นะครับนะรวมไปถึงนะครับก็ดาวพฤหัสเนี่ยมาจากตำแหน่งเรือนมรณะนะเรือนมรณะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยมรณะคือการเดินทางนะมรณะคือการเจ็บป่วยสิ่งที่บอกไปก็ให้ระวัง2อย่าง และอย่างที่3เนี่ย ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือน ลาภะเป็นโชคลาภพอโยกกับมฤตยูคือโชคลาภที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว นึกออกไหมโชคลาภที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวบางคนนะเดี๋ยวจะได้เดินทางไปต่างประเทศแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันได้ตั้งตัว บางคนได้โชคนะได้โชคลาภลาภลอยเนี่ยแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับส่วนช่วงไหนเดือนไหนงวดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะในปีหน้าก็จะว่ากันเป็นงวดๆไปสำหรับ FC ที่ติดตามก็จะทราบกันดีนะครับนี่คือจังหวะจะโคนของนะชีวิตราศีพฤษภพอ7กรกฎาคมปุ๊บดาวมฤตยูเข้าทับลัคนาราศีเนี่ยมันจะเกิด วี่แววของการเปลี่ยนแปลง หลายๆอย่างเกิดขึ้นในชีวิตจะเป็นจุดเริ่มต้นซึ่งจะมีผลยาวไปถึง7ปีนะครับมีการปรับเปลี่ยนอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นพอดวงดาวดวงชะตามันต้องปรับเปลี่ยนมันอยู่ที่เราแล้วว่าเราเนี่ย จะพยายามทำให้มันปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะครับบางคนไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยในชีวิตนะ ใช้ชีวิตแบบไปวันๆไม่ได้วางแผนนะว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะต้องทำ สิ่งนี้สิ่งนั้น1 2 3 4อะไรก่อนอะไรหลัง คนที่ไม่วางแผนเวลาดาวมฤตยูเนี่ยดาวอย่างเงี้ยที่เข้าทับลัคนาพอเข้าทับปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่จะออกไปทางหน้าไหนก็ได้ นะ คนที่ไม่ได้วางแผน นะจะสามารถปรับเปลี่ยนออกไปทางด้านไหนก็ได้จะดีก็ได้จะร้ายก็ได้นะครับ แต่คนที่วางแผนมาเป็นอย่างดีวางแผนมาดีแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะ1 2 3 4ในเมื่อดาวมันจะทำให้เราปรับเปลี่ยนเราวางแผนให้เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับเช่นดาวจะบอกว่าเฮ้ยคุณจะต้องปรับเปลี่ยนนะ เรื่องงานสมมติคุณก็ลองวางแผนเลยว่าคุณจะไปสมัครงานที่นั้นที่นี้ที่คุณได้เงินมากขึ้นสวัสดิการดีมากขึ้นมีการพัฒนา up level เรื่องของการงาน แล้วพอดาวที่เป็นการเปลี่ยนแปลงมันมาปุ๊บ คุณพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงไหมคุณก็ไปสมัครใหม่นั่นแหละครับดาวเขาก็ทำงานของเขาคือเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะส่วนตัวคุณเองนะครับก็ต้องใช้มันสมองใช้การลงมือทำเฮ้ยให้มันเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นคือไปหาที่มันสมัครที่บริษัทที่มันดีขึ้น นะครับให้ตัวคุณรวยขึ้นเห็นไหมครับทุกอย่างมันทำงานประกอบกันคุณจะไปหวังพึ่งดวงดาวอย่างเดียวไม่ได้ หรือบางคนเนี่ยขยันอย่างเดียวเลยนะแต่ไม่รู้จังหวะจะโคนของดวงชะตาบางทีก็ไปคลำทางในที่มืด ก็อาจจะประสบความสำเร็จช้าหน่อยนะครับหรืออาจจะไม่สำเร็จก็ได้ นะเพราะนั้นเนี่ยสองอย่างประกอบกันการรู้ดวงคือการไม่ประมาทนะครับเราดูให้เป็นประโยชน์ในชีวิตนั่นเองนะครับ7 กรกฎาคมดาวมฤตยู มาทับลัคนาราศีมีการปรับเปลี่ยนในชีวิต5 เดือนนะครับมีกลิ่นอายในการปรับเปลี่ยนในชีวิต5 เดือนครับแต่เป็นการปรับเปลี่ยนที่ถ้าหมอแมนถ้าถามหมอแมนหมอแมนจะบอกว่าไปในทิศทางที่ดี ไปที่ทางที่ดีเพราะอะไรเพราะเรามีดาวพฤหัสบดีนั้นคอยเกื้อหนุนพยุงดวงชะตาอยู่นะครับเกื้อหนุนพยุงดวงชะตาอยู่ไม่ต้องกลัวนะฮะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับหลังจากนั้น1 ธันวาคมนะดาวมฤตยูเนี่ยถอยหลัง ออกนะฮะไปทับราศีเมษแทนนะครับแล้วจะอยู่ราศีเมษประมาณ3 เดือนเพราะฉะนั้นช่วงตั้งแต่1 ธันวาคมนะไปจนถึง8 มีนาคม1 ธันวาคม65ไปถึง8 มีนาคม66เป็นช่วงที่ให้ราศีพฤษภได้พักหายใจหายคอนะ ให้พักหายใจหายคอได้หายใจให้เต็มปอดเฮือกใหญ่ๆนะครับ จากที่ไอ้ช่วง5เดือนนั้นรู้สึกว่าโอ้โหเดี๋ยวมันมีอะไรเข้ามาทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยบางทีแบบโอ้โหไม่ทันได้ตั้งสติเลยนะครับแต่คราวนี้เนี่ยพอ1ธันวาคมปุ๊บนะครับมันจะมีช่วงให้เราได้ตั้งสติช่วงให้เราได้หายใจหายคอได้ตั้งหลักอีกครั้งหนึ่ง3เดือนนะครับแล้วพอ8มีนาคม66ดาวมฤตยูยกย้ายเข้ามาทับอีกรอบหนึ่งคราวนี้อยู่ยาวๆ <laughs> อยู่ยาวๆ6ปีครึ่งเกือบ7ปีนะครับถึงตอนนั้นแหละค่อยว่ากันนะเราถึงตอนนั้นเราก็น่าจะพร้อมแล้วเรามีเวลาตั้งหลักนะเรามีเวลาตั้งหลัก3เดือนนะครับ ก็นี่ก็คือจังหวะจากโคนนะของดวงดาวที่จะเกิดขึ้นกับราศีพฤษภมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเข้ามาครับแต่ว่าค่อนไปทางดีต้องบอกงี้เปลี่ยนแปลงค่อนไปทางดีนะเราดูดวงกันก่อนแล้วเนี่ยเราอย่ารอให้ดวงดาวมันทำร้าย นะครับถ้าเราไม่รู้ดวงเลยบางทีดวงดาวเข้ามาเราไม่รู้อิโหนอิเหน่นอนอยู่บ้านเฉยๆเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราไม่ได้เตรียมการตั้งรับไว้เลยนะครับอันนั้นก็ถือว่าไม่ได้วางแผนชีวิตแต่ถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเราวางแผนชีวิตไว้ก่อนเกิดเหตุอะไรขึ้นเราก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ในวิสัยที่เราคาดการไว้นะครับก็เป็นเรื่องดีเนาะ เอาละครับก็ หากท่านชื่นชอบและเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับแล้วกลับมาพบกับผมนะครับอาจารย์แมนพลังเลขนะครับได้ใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ